มีแผนจะท่องเที่ยวพักผ่อนกันหรือยังในช่วงวันหยุดนี้ ขอแนะนำที่นี่เลย รับรองว่าจะประทับใจ วิวสวย อาหารอร่อย ติดทะเล ที่นี่คือหาด300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่คนเที่ยวเป็นนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาพักผ่อนบรรยากาศดีๆใกล้ๆกับริมทะเลครับผมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับและอยู่ที่อำเภอ300ยอดครับที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงครับที่พักที่กินเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเก็บมาฝากมาชมกันครับ
ต้องบอกว่าทะเลที่นี่ยังคงมีความสดใหม่เป็นอย่างมากทีเดียวครับคุณผู้ชม และก็มีเสน่ห์เป็นอย่างมากในเรื่องราวของชุมชน ท่ามกลางวิวสวยๆ ชายหาดทะเลก็สะอาด น้ำใสๆ และยังมีหมู่เกาะนมสาวเป็น background ให้เก็บภาพอีกด้วย ที่พูดมาทั้งหมดนี้ดูดีน่ามาชมขนาดไหนก็ดูกันเลยครับ
บรรยากาศของหาด300ยอดนั้นถือว่าเป็นหาดที่มีความสงบอย่างมากนะครับคุณผู้ชมใครมาที่นี่ก็ถือว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มๆแล้วครับบรรยากาศไม่วุ่นวายครับสังเกตว่าผู้คนเนี่ยก็จะมาหลั่งไหลท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดค่อนข้างจะคับคั่งทีเดียวครับอย่างนั้นนี้ครับตอนนี้เขาจะมีการทำประมงแบบวิถีดั้งเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการลากอวนเล็กๆในการจับปลาจับปูหรือว่าหมึกต่างๆก็ยังมีอยู่ให้เห็นนะครับแล้วก็ที่นี่เขาจะมีการรณรงค์เรื่องของการจะใช้เรือยนต์ต่างๆที่ให้น้อยที่สุดครับเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับบรรยากาศดีครับถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราจะมาพักผ่อนแล้วก็ชมบรรยากาศของวิถีชาวบ้านวิถีชาวเลนะครับมีทั้งเรือตังเกหาปลา ถ่ายภาพมุมไหนช่วงเช้าช่วงเย็นก็สวยงามนะครับถือว่าอีกหนึ่งบรรยากาศที่ต้องมาครับหาด300ยอดประจวบคีรีขันธ์ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่รุ่งกิติพัฒน์สำแดงเดชนะครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านของที่นี่ครับ300ยอดตรงนี้ครับแล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่300ยอดบีชด้วยพี่รุ่งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
พี่รุ่งครับพูดถึงบ้านพี่เนี่ยของดีเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ โอ้ครับ
ทั้งทะเลนะก็สงบมากที่พักก็ดีอาหารก็อย่างที่เห็น
ครับ ครับ ครับครับ
เยอะมาก
ใช่ครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับยังอุดมสมบูรณ์ครับครับ
ครับผม ครับ
นะ
ตอนนี้พี่เห็นว่าเนี่ยอย่างตอนนี้กำลังมีการจัดกิจกรรมอาหารทะเลอยู่
ครับครับ
วันที่30 31 วันหนึ่ง
ตอน31แล้วก็วันที่ 1 ครับ
วันนี้วัน30ละ
วันนี้30แล้ว
มีเวลาอีก2วัน
อีก2วัน
ไหนพี่ช่วยบอกทุกคนหน่อยว่าตอนนี้มีอะไรรออยู่บ้างถ้ามาตอนนี้
ครับ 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 มาที่นี่นะฮะก็จะได้ทานอาหารทะเลแบบที่เห็นนะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลนะครับก็จัดครั้งแรกที่หาด300
ครับผม
ยอดเลย
อ๋อครั้งแรกเลยพี่
นะครับครั้งแรกเลยครับ
พูดถึงถ้าใครมาเที่ยวพี่เรื่องการรองรับที่เที่ยวแน่นอนสวยงาม
ครับ ครับครับผม
ที่พักอย่างพี่เนี่ย 300ยอดบีชเนี่ยก็คือมีหลายไซส์เนาะ
ครับครับ ครับ ใช่มีเล็กใหญ่
ใครจะมาเป็นห้องเดี่ยวห้องคู่มาครอบครัวเป็นห้องใหญ่เลยหลายเตียงนอนด้วยกันได้จะมีกิจกรรมร่วมกันได้
ครับใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
ครับ
สำคัญเลยคือการกินนี่แหละแน่นอน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่นี่ซีฟู้ดแน่นมากพี่ดูฮะ
ครับผมครับ
มีทั้งปูกุ้งหมึกสดทุกอย่าง
สดทุกอย่างครับของเราอยู่ครับ
จากตรงนู้นเลยฮะนั่นแหละที่เห็นแล้วครับเอาขึ้นมาตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ไม่ได้โม้แน่นอนสุดท้ายนี้พี่ลุงครับช่วยฝากทุกท่านหน่อยฮะมาที่นี่เมื่อไหร่แวะมาหากันหน่อยแล้วเจอแบบนี้ไหมยังไงเชิญเลยครับ
ไม่ได้โม้ <laughs> ครับ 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 ครับครับนะฮะผ่านมา300ยอดนะครับก็ มีทั้งตลาดลงเลนะฮะมีทั้ง300ยอดบีชรีสอร์ทแล้วก็ร้านอาหารอีกเยอะแยะมากมายนะฮะไว้รองรับ ผู้ที่มาเยือนนะครับแล้วก็ฝาก300ยอดด้วยนะฮะ300ยอดบีชรีสอร์ทแล้วก็มีอาหารนะครับมีความเป็นมิตรรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับ
ครับ ครบครัน
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่รุ่ง
ครับผม ครับครับเช่นกันครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากๆครับที่ให้เกียรติรายการนะครับ ครับผม และนี่คือบรรยากาศของทะเลสวยๆณอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับคุณผู้ชมมีโอกาสก็ลองมาพักผ่อนกันครับที่นี่บรรยากาศดีครับทะเลก็สงบมากๆที่พักก็ดีนะครับวันนี้คนที่เป็นลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ